เตรียมเข้าสู่ประตูวิวาห์ในวันที่ สิบแปด นี้ค่ะ ต้องบอกว่าดาราช่องเจ็ดอีกหนึ่งคู่ เตรียมควงแฟนหนุ่มเข้าสู่วงการแล้วล่ะค่ะ ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มนอกวงการนะคะ เป็นหนึ่งเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆค่ะ กับความฝันนี้สำหรับนักแสดงจากทางช่องเจ็ดนะคะกับล่าสุดนี้ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวตาลกัญญา รัตนเพชรว่าที่เจ้าสาวป้ายแดง ล่าสุดเธอได้เผยการ์ดแต่งงานหลังเตรียมเข้าสู่ประตูวิวาห์กับหวานใจ โดยเจ้าบ่าวสุดหล่ออย่างหนุ่มภพเจนวิริยะสุภาค หลังจากคบหากันมาสักระยะ โดยสาวตาลก็เตรียมควงว่าที่เจ้าบ่าวเข้าสู่ประตูในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ ที่โรงแรมเพนนินซูลากรุงเทพ ในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ